สวัสดีครับแฟนๆสแกนเนียทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม จตุพลคนเดิมนะครับโทษทีนะครับช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนะเนื่องจากงานเยอะนะครับงานค่อนข้างเยอะนะ พอดีมาอยู่ที่มือสองเนาะก็งานเลยเยอะนะครับ วันนี้ก็ ลูกค้ามารับรถมือสองนะครับคือซึ่งเป็นคันนี้นะครับนี่เป็นหัว CP17 นะครับนี่คันนี้ เป็นมือสองนะครับแต่สภาพสวยนะครับ ดูแลให้อย่างดีนะครับเป็นหน้าปัด7นิ้วนะคันนี้ไมล์อยู่ที่ 360,000 นะครับ เดี๋ยวเรา reset trip นะฮะ แหมศูนย์แล้วเห็นไหม คันนี้รุ่นปี 2021 นะฮะ มี cruise control นะครับ ไฟหน้าเปิดอยู่นะครับ คือคันนี้เป็นหน้าปัด7นิ้ว สวยครับคันนี้นะครับ พอดีฝนตกนะ <laughs> พอดีเขาพามาลองด้วยเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวรถเลอะนะครับพอดีลูกค้ามารับวันนี้นะครับ นี่แหละครับ หน้าปัด7นิ้ว ล็อก cruise control ไว้26อันนี้ reset ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ 16:12 น. 4:12 น.นะ reset rate ไปแล้วนะ หัวรถก็ diff lock นะครับ น้ำมัน 14% นะครับ fuel อันนี้คือดู real time fuel consumption แบตเตอรี่พร้อมแล้วแบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วนะครับแล้วแรงดันลมเต็มนะครับ น้ำมันเครื่องนะโอเค Start up check engine oil level โอ้เต็มน้ำมันเครื่องเต็ม clutch disc 100% นะครับ maintenance ทำแล้วนะครับ trip meter 2นะเรายังไม่ได้ reset เนาะแต่เรา reset เลยนะครับ โอเค reset เลยนะครับ3ก็ด้วย อ่ะเนี่ย เดี๋ยวให้ลูกค้าไปตั้งค่าเองนะครับ reset ตั้งแต่ reset วันนี้นะครับ นี่ reset เลยนะครับเดี๋ยวลูกค้า ทำอีกทีหนึ่งแล้วก็สตาร์ทเดี๋ยวสตาร์ทตั้งเกียร์อ๋อนี่คันนี้ออกตัวเกียร์4นะท่านผู้ชม แต่ตั้ง auto ไว้ที่ถึงเกียร์4เนี่ย mirror อ๋อปกติ looking ไม่มีอะไรนะ display unit โอเค clock โอเคนาฬิกาตรงนะครับ Data ก็คือวันนี้นะโอเค25เดือน2 2025นะครับเดือน2วันที่18นะครับ อันนี้ dark นะ เอานี้ดีกว่า Challenge อ๋อ เป็นสแกนเนีย อ๋อโอเค ตั้งค่าไม่มีอะไรหรอกครับแล้วก็ดูเนี่ยตั้งค่าเนี่ยปกติ Informant Running House เนี่ย 7,500 ชั่วโมง Engine เนี่ยเห็นไหม Legacy นะครับมีบอกหมดแปลภาษา กับ Startup Check ไม่มีอะไรครับตั้งค่าอะไรเล่นๆนะฮะ หน้าจอไม่มีอะไรครับ เดี๋ยว Reset Rate เลย Reset โอเค Reset แล้ว แรงดันแบตเนี่ยผมก็ย้ายตรงนี้ได้นะครับ ทุกอย่างย้ายได้หมดมันมี4ตัวเนี่ย4เมนู1 2 3 4ข้างบนเนี่ย หน้าจอเขาลูกเล่นเยอะครับ คันนี้ติดตั้งสวิตช์แบตให้นะครับเนื่องจากลูกค้าไปวิ่งน้ำมันนะครับแล้วก็ สวิตช์ยกล้อนะครับ เตรียมพร้อมแล้วแอร์หนาวครับ สวยครับนี่คันนี้ อันนี้ก็ไล่ฝ้าไล่ฝ้า ล็อกกระจกปกติครับ ตัดไฟเปิดไฟดีกว่า นี่ครับคันนี้มีกิฟฟิตนะนี่ คันนี้มีแหวนให้ด้วย แคทวอล์ก2แผ่นคันนี้ ไฟท้ายแบบธรรมดาครับแบบหลอดไส้นะครับเปลี่ยนหลอดไฟให้ใหม่ด้วยนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ แหวนสวยนะ ครับโลโก้35 ปี สวยครับอันนี้สวยโคตรสวยเลย นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมออกตัวเกียร์4นะคันนี้ ทางระบบมาดีเลยครับ ต่อเกียร์ดีนะครับ คันนี้ เป็นไงครับต่อเกียร์ดีมากเลยคันนี้ เกียร์8แล้ว มันพันนิดๆมันเปลี่ยนให้เองเลยครับเนี่ยสบายๆครับ นิ่มครับนิ่มสบายๆ เบรกเสียทำงานครับ นี่ครับเบรกเสียเอาอยู่เลย <laughs> มี2ระดับครับ และนี่แหละครับรถมือสองนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่มาอุดหนุน นะครับ นี่คันนี้ก็เหมือนกันคันนี้ก็ไปแล้วนะครับนี่ที่ผมรีวิวไปคลิปก่อนหน้านั้นนะฮะลูกค้า จะมารับเร็วๆนี้นะครับคันนี้สวยครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ